นอนเตียงเดียวกัน กินด้วยกัน อยู่ห้องเดียวกัน พี่หอมไม่ป่วย เจ้านายก็เลยบอกว่า ทำไมน้องเมย์ป่วย พี่หอมไม่ป่วย โควิดมาแต่ละครั้ง ข้าพเจ้าก็ไม่เคยป่วย สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าหอม จะมาขอบคุณพระเจ้า จะมาแบ่งปันคำพยาน ปีนี้ทั้งปี โควิด สิบเก้า หลายรอบหลายครั้ง ข้าพเจ้าก็ไม่ป่วย เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าปกป้องคุ้มครองเรา ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ปกป้องรักษา พนักงานที่นี่ ป่วยแต่ละครั้ง สามคนสี่คน ป่วยตั้งหลายรอบหลายครั้ง แต่ข้าพเจ้าไม่ป่วย ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง มอบถวายเกียรติให้กับพระองค์ น้องเมย์ก็ป่วย เจ้านายก็เลยบอกว่า ทำไมน้องเมย์ป่วย พี่หอมไม่ป่วย มันเป็นเพราะอะไร นอนเตียงเดียวกัน กินด้วยกัน อยู่ห้องเดียวกัน พี่หอมไม่ป่วย น้องเมย์ป่วย พระเจ้าคงไม่ให้ป่วยทั้งสองคนค่ะ พี่หอมก็เลยตอบเจ้านายแบบนี้ ถ้าป่วยทั้งสองคน ก็จะไม่มีคนดูแลกัน น้องเมย์ป่วย ข้าพเจ้าก็ต้องคอยทำกับข้าวกับน้ำส่งข้าวส่งน้ำให้น้องเมย์ พระเจ้าปกป้องดูแล ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้ ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์เป็นผู้ที่สร้างมา ฟ้าและแผ่นดินโลก พระองค์ก็เป็นผู้ที่สร้าง ขอบคุณพระเจ้า ตัวของข้าพเจ้าเอง ก็พระองค์เป็นผู้ที่สร้าง โควิดมาแต่ละครั้ง ข้าพเจ้าก็ไม่เคยป่วย ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า นายก็ได้บอกว่า เวลาไปโบสถ์ไปด้วยกันไหม นั่งด้วยกันไหม นั่งรถคันเดียวกันไหม เข้าไปในโบสถ์อะ นั่งที่เดียวกันไหม ข้าพเจ้าก็เลยตอบว่า นั่งรถคันเดียวกัน ไปด้วยกัน มาด้วยกัน ไปในโบสถ์ บางครั้งน้องเมย์ก็ต้อนรับแขกที่มาโบสถ์ ต้อนรับญาติพี่น้องที่เข้ามาโบสถ์ ส่วนหอมก็เข้าไปกลุ่มชื่นบาน รวมกันอธิษฐาน ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะเรามีผู้นำที่ดี คอยออกคำสอนมาให้เรา เตือนสติปัญญาเรา องค์พระวิญญาณอยู่ใกล้ชิดเราทุกวินาที ขอบพระคุณองค์พระเยซู องค์พระมิลา ขอบพระคุณอาจารย์หมอ อาจารย์นา อาจารย์ดอกเตอร์คมเอก อาจารย์หน่อย ลูกขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า อาเมนค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจขอพระเจ้าเมตตาแตะใจของพี่น้องเปิดตาใจให้มารู้จักพระเจ้าและได้มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างโลกและจักรวาลพี่น้องครับเราที่เป็นมนุษย์ไม่ได้มาจากลิงเราไม่ได้มาจากสัตว์ เรามีความคิดสร้างสรรค์เราสามารถสร้างเครื่องบินได้สร้างคอมพิวเตอร์ได้สัตว์ยังไม่เคยทำสิ่งเหล่านั้นเลยพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาในพระฉายาของพระองค์ แต่ว่ามนุษย์ได้ทิ้งพระเจ้าไปและ ไม่อยากเดินกับพระเจ้าวันนี้ผมอยากจะเชิญพี่น้องกลับมามีความสัมพันธ์กับพระผู้สร้างของท่านและพระองค์ก็ส่งพระเยซูลงมาในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของท่านรับโรคภัยไข้เจ็บและการสาปแช่งจากชีวิตของท่านรับประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์พระพรการรักษาโรคและความมั่งมีให้แก่ท่านผมมีประสบการณ์มาแล้วแบบนี้ว่าพระเยซูเป็นจริงและพระองค์ทำในสิ่งที่ช่วยเหลือผมได้จริงๆและสมาชิกในโบสถ์มากมายก็ได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหนังสือกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดบอกว่าคือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์พี่น้องครับพระเจ้ารักษาโรคผมรักษาโรคให้ภรรยาผมให้ลูกของผมให้สมาชิกในโบสถ์ให้แม้แต่คนไข้ผมมีการอัศจรรย์มากมายพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์เลี้ยงดูให้งานทำปกป้องจากอุบัติเหตุโอ้ยยอดเยี่ยมที่มาเชื่อพระเจ้า อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกทำผิดมาในอดีต ลูกไม่สมบูรณ์ ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขออัญเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของลูก มาในชีวิตของลูก มานั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูกณบัดนี้ พระเยซู ลูกประกาศด้วยปาก และเชื่อด้วยใจ ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของลูก ขอบคุณพระองค์ ที่ชื่อของลูก ถูกบันทึกไว้ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ จะหาคริสตจักรที่ดี ที่สอนพระคัมภีร์ ต้อนรับพระวิญญาณ และดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ลูกจะรับใช้พระองค์ และเดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ สอนลูกด้วย พัฒนาความเชื่อ ในหัวใจของลูก ปกป้องลูก ดูแล จัดสรรหา และนำสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของลูก ลูกจะเดินออกจากทางเก่า เดินออกจากทางของมาร ของความบาป ลูกจะตามพระองค์ อย่างจริงใจ ในนามพระเยซู เอเมนโอ้สรรเสริญพระเจ้าดีใจมากครับผมหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมและอธิษฐานขอให้พี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดีๆได้เข้าใน การสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนที่จริงใจและรักพระวจนะและรักพระวิญญาณนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอพระเจ้าเทพระคุณลงมาในชีวิตของพี่น้องอย่างมากมายหนี้สินจงออกไป การเจ็บป่วยจงออกไปสิ่งดีเข้ามาขอพระเจ้าเปิดประตูให้พี่น้องเจอผู้ที่ดีเจอสิ่งที่ดีในชีวิตและ ผีร้ายวิญญาณชั่วมารซาตานแตะต้องพี่น้องไม่ได้ขอชัยชนะเข้ามาในชีวิตของพี่น้องในพระนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าอวยพรครับ